กินไหมลูก
อือหือ วันนี้น้องอาเปาจะกินข้าวเหนียวมะม่วงครับ ดูครับมะม่วงเยอะเลย สุกๆมะม่วง น้ำดอกไม้สีทองครับ นี่ นี่
นะโดนนะ
น้องอาเปากินข้าวเหนียวมะม่วงครับวันนี้ นี่สดๆจากต้นจากสวนเลย
โอ้น่ากินไหมลูก
อือหือ
อ้าวเยี่ยมเย่จับมือหน่อยเย่เย่เย่
เปากินตามพี่มิลลิเหรอเปา โอ้โหอาปากไว้แต่ไกลเลย
อืม
อร่อยไหมเยี่ยมไหม อันนั้นไม่บ่ายหรือเปล่า
<laughs>
จะตักเองเลยเหรอ
อร่อยจนอยากตักเอง เดี๋ยวนะ ตั้งกล้องไว้ตลอดเลยไปตัดเอา อ่ะลูกอ่ะอืมอ่า อ่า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 จับเอง
กินเองไม่ได้ โอ้โห
อ่าอ่าอ่า
อากว้างๆอากว้างๆมะม่วงยังไม่เข้าเลย
อืม มะม่วงลูกมะม่วงมะม่วง อืมเย
อ๋อตบมื้อตบ
อื
อื
ม
มโอ้โห
สิบหกใช่ไหมรู้สึกรู้สึกห้าใช่ไหมสิบห้าสิบหกเดี๋ยวก่อน
อืม
อืม
อือหือข้าวข้าวริมปากกับน้องเปา อืม
<laughs> อร่อยจนติดปากนะอร่อยติดปากนะ เงินว่าสัน
ไม่เออ
ชัดๆนะ โอ้ก็ได้ แต่งขึ้นมาก็บอกเลย แห่งน่ารักเลย
อยู่ในคลิปอย่าพูด
อ่ะลูกอ่ะ
เดี๋ยวจับเอง
ถ้ามันมันหล่นไปแล้ว
<laughs> ก้มต่ำเกินคนอะ จะเข้าปากไหมนะ
อ่ะ